โอ๊ย อุ๊ยเจ็บจังเลย
อื
อ่าไหนไหนดูซิดอกไม้หน้าบ้านน้องผีเสื้อบานพอจะเก็บน้ำหวานได้หรือยังฮะเก็บไปฝากหัวหน้าดีกว่านะ
ม อืม โอ้โห บานเต็มสวนเลยอ่ะน้ำหวานเยอะแน่
ดีละงั้นก็จัดการกันเลยพวกเรา เก็บไปเยอะๆเลย
เก็บเก็บเก็บอืม
ๆโอ้ มีดอกไม้สีแดงในสวนด้วยน้ำหวานในนี้จะต้องสีแดงหอมหวานอร่อยกว่าดอกอื่นๆแน่เลยเนี่ยหัวหน้าต้องชอบสุดๆเก็บเลยดีกว่า เอามา ชื่อ โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำหวานฮ่าฮ่า
โอ้ มาแล้วครับหัวหน้ามาแล้ว
โอ้ยมาแล้วครับ
อือหือ
อืม
หวานชื่นใจจริงๆ ฮ่าฮ่าอืม
น่ากินจังเลยครับ
เอ๊ะ โอ้โห นี่มันสีแดง นี่มันน้ำหวานแดงสดสวย รสชาติต้องเหมือนสตรอเบอรี่ หรือกระเจี๊ยบแน่ๆเลย ไหน มาชิมหน่อยสิ โอ้โห
อ๋อ หัวหน้าอร่อยจนถึงกับสำลักเลยนะครับเนี่ย
เลอะไปหมดเลยครับหัวหน้า
เฮ้ย พวกแก เอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย รสชาติพิลึกกึกกือ เฮ้ย นั่นนั่นนั่นนี่มันเลือดนี่นาปะโทฉันไม่ใช่ยุงนะหืมอ่ะเอาคืนมาเลยโอ้ยอะไรเนี่ย
อ้าว เออ
ฉันไม่ใช่ยุงซะหน่อย เอาอะไรมากินแม่ไม่ดูก่อนให้ดีๆฮึ
อ้าวน้องๆครับพี่ข้าวกำลังปอกแอปเปิลอยู่เลยครับกินตอนเช้าจะได้สดชื่นนะ เป็นไงบ้างครับ เอ้ยมีใครชอบกินแอปเปิลบ้างโอ้ย อุ้ย มัวแต่คุยครับ มีดบาดเลยอ่ะขอติดพลาสเตอร์แป๊บนึงนะครับ ซุ่มซ่ามจังเลยอ่ะ น้องๆเคยสังเกตไหมครับเจ้าของเหลวสีแดงๆที่ไหลออกมาจากร่างกายเราเนี่ยครับที่เรียกว่าเลือดเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วมันทำหน้าที่อะไรเหมือนเพื่อนๆทางบ้านเหล่านี้ไหมครับ
เลือดเกิดมาจากอะไร
สัตว์มีกรุ๊ปเลือดเหมือนเราหรือเปล่า
ทำไมเลือดต้องเป็นสีแดงครับ
โอ้มีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับเลือดทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นพี่ข้าว่าเราไปทำความรู้จักเลือดให้ดียิ่งขึ้นกันดีกว่าครับไปกันเลย เลือดนะครับเป็นของเหลวที่อยู่ภายในหลอดเลือดทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรถบรรทุกครับที่ขนส่งแก๊สออกซิเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สารอาหารของเสียรวมไปถึงฮอร์โมนหรือว่าแอนติบอดีนะครับไปยังเซลล์ต่างๆหรือว่าส่วนต่างๆทั่วร่างกายเลยละครับแล้วก็ทำหน้าที่ปรับสมดุลของร่างกายด้วยครับ แล้วเจ้ารถบรรทุกหรือว่าเลือดเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่ได้ดีก็ต่อเมื่อได้รับแรงกระตุ้นนะครับจากหัวใจในการบีบอัพเพื่อให้มันจะไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายได้ครับน้องๆซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการไหลเวียนของเลือดนั่นเองครับโดยหัวใจของเราจะแบ่งเป็นสี่ห้องนะครับน้องๆด้านบนสองห้องแล้วก็ด้านล่างสองห้องครับเริ่มแรกนะครับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับจะถูกไหลมารวมกันแล้วก็ส่งมาที่หัวใจห้องด้านขวานะครับเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากนั้นนะครับเจ้าหัวใจเนี่ยครับก็จะบีบเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยไปยังปอดครับเพื่อที่จะฟอกเลือดครับก็จะได้เลือดที่มีออกซิเจนที่สูงขึ้นและก็ถูกส่งกลับมายังหัวใจห้องด้านซ้ายครับก่อนที่หัวใจเนี่ยจะออกแรงบีบแรงมากเลยส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูงผ่านเส้นเลือดใหญ่นะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายนั่นเองครับโดยหัวใจของเราเนี่ยนะครับจะทำงานอย่างเงี้ยตลอดเวลาไม่เคยหยุดพักผ่อนเลยนะครับเรียกได้ว่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าในร่างกายของเรานะครับมีเลือดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเราหนักห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยก็จะมีเลือดอยู่ สามถึงสี่ กิโลกรัมเลยนะครับ เอ๊ะอย่างนี้เลือดที่เห็นเป็นสีแดงๆเนี่ยครับมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างถ้าอยากดูแล้วก็มาเลยครับเดี๋ยวพี่ข้าวจะพาไปดูครับ พร้อมแล้วเราไปสำรวจเลือดของเรากันเลยดีกว่าครับน้องๆ อ่านี่คือเลือดของเรานะครับประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆก็คือเม็ดเลือดแล้วก็น้ำเลือดครับเม็ดเลือดนะครับคือของแข็งที่สามารถจะตกตะกอนลงมาได้ครับมีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเลือดนะครับซึ่งเจ้าเม็ดเลือดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามชนิดครับชนิดแรก ก็คือเม็ดเลือดแดงครับเม็ดเลือดแดงนะครับจะมีลักษณะกลมแบนนะครับแล้วก็โค้งเว้าทั้งสองด้านแบบนี้เลยครับทำหน้าที่สำคัญมากๆคือลำเลียงออกซิเจนนั่นเอง แล้วในเม็ดเลือดแดงนะครับจะมีโปรตีนอยู่ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าฮีโมโกลบินครับแล้วเจ้าฮีโมโกลบินเนี่ยนะครับที่ทำให้เลือดของเรามีสีแดงเพราะว่ามีองค์ประกอบที่เป็นธาตุเหล็กซึ่งเป็นสารสีแดงอยู่ครับ เจ้าเม็ดเลือดแดงนะครับมีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแล้วพอครบอายุไขเนี่ยมันก็จะถูกทำลายสลายไปนะครับแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าร่างกายของเราสามารถที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาได้เรื่อยๆครับจากส่วนที่อยู่ในกระดูกที่เรียกว่าไขกระดูกนั่นเองครับ เม็ดเลือดชนิดที่สองนะครับก็คือเม็ดเลือดขาวนั่นเองครับน้องๆขอลองซูมอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราซูมดูดีๆนะครับก็จะเห็นว่ามันมีหน้าตาที่หลากหลายมากๆเลยเพราะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีอยู่หลายชนิดนั่นเองครับ แล้วเม็ดเลือดขาวนะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนกับผู้พิทักษ์ให้กับร่างกายของเรานะครับคอยต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าไวรัสครับเท่านั้นยังไม่พอเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะสร้างพวกแอนติบอดีขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไว้คอยสอดส่องดูว่าถ้าเกิดเจอสิ่งแปลกปลอมในร่างกายแล้วเราก็แอนติบอดีเนี่ยครับจะเข้าไปแล้วก็จัดการพวกเชื้อโรคเหล่านั้นครับ อายุขัยของเม็ดเลือดขาวนะครับเรียกได้ว่ามีหลากหลายเลยตั้งแต่ สามถึงสิบสอง วันจนยาวนานไปเป็นปีๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนกับเม็ดเลือดแดงเลยคือเม็ดเลือดขาวเนี่ยพอสิ้นอายุขัยแล้วก็จะถูกทำลายสลายไปนะครับแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะคอยสร้างเม็ดเลือดขาวเข้ามาแทนที่อยู่เรื่อยๆครับโดยสร้างจากม้ามต่อมไทมัสแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองครับ มาถึงเม็ดเลือดชนิดสุดท้ายนะครับมันชื่อว่า เกล็ดเลือดครับเจ้าเกล็ดเลือดนะครับมันคือเศษของเซลล์ขนาดเล็กๆนะครับที่ถูกสร้างมาจากไขกระดูกครับมีรูปร่างกลมไม่มีสีแล้วก็ไม่มีนิวเคลียสด้วยนะครับมีอายุ ห้าถึงเก้า วันครับน้องๆแล้วเจ้าเกล็ดเลือดเนี่ยมันสำคัญกับพวกเรามากนะครับเวลาที่เรามีบาดแผลแบบนี้เลยครับเวลาที่เราเกิดแผลนะครับเส้นเลือดของเราเนี่ยก็จะหดตัวครับแต่ว่าเลือดเนี่ยจะยังไม่หยุดไหลนะครับโดยเจ้าเกล็ดเลือดนะครับจะรีบวิ่งไปตรงที่ร่างกายของเราเกิดแผลครับแล้วมันก็จะรีบส่งสัญญาณครับไปเรียกเพื่อนๆของมันซึ่งก็คือเส้นใยเหนียวๆครับให้รีบวิ่งเข้ามาตรงบาดแผลของเรานะครับแล้วก็รีบไปประสานแล้วก็อุดบาดแผลไว้ก่อนเป็นอย่างแรกครับจากนั้นนะครับเจ้าเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะ ออเข้าไปทับถมลงไปอีกสานกันเป็นร่างแหทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อปิดปากแผลของเราให้เลือดหยุดไหลนั่นเองครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับเราเรียกมันว่าการแข็งตัวของเลือดครับ ส่วนต่อไปคือส่วนประกอบที่สองของเลือดนะครับก็คือน้ำเลือดหรือว่าพลาสมานั่นเองครับ น้ำเลือดนี่นะครับเป็นของเหลวใสสีเหลืองครับน้องๆมีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเลือดนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงสารต่างๆแก๊สรวมไปถึงเซลล์ต่างๆไปทั่วร่างกายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดของเราไม่มีน้ำเลือดแล้วเราก็ก็เปรียบเสมือนกับรถบรรทุกที่ไม่มีน้ำมันนะครับก็คงไม่สามารถที่จะลำเลียงสิ่งของสำคัญต่างๆไปทั่วร่างกายของเราได้ครับ เป็นยังไงครับ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับน้องๆว่าเลือดของเราเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหน ถ้าร่างกายของคนเราเนี่ยไม่มีเลือดแล้วนะครับ ก็จะขาดรถบรรทุกที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร แก๊สที่สำคัญสำคัญนะครับรวมถึงเซลล์ต่างๆ ไปทั่วร่างกายเลยล่ะครับ ทั้งคนแล้วก็สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มีเลือดเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้เลยล่ะครับ ถ้าเกิดว่าขาดเลือดนะ
มาทายกันหน่อยว่าภาพไหนเป็นภาพเม็ดเลือดแดง คำตอบก็คือ ภาพที่สอง ถึงหน้าตาจะไม่เหมือนเม็ดเลือดแดงเท่าไหร่ แต่มันคือเม็ดเลือดแดงจริงๆ แต่เป็นเม็ดเลือดแดงที่ไม่สมบูรณ์ เกิดจากโรคทางพันธุกรรมทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นมีรูปร่างเป็นทรงเคียว แทนที่จะกลมแบนและเว้าตรงกลาง เม็ดเลือดรูปร่างทรงเคียวแบบนี้จะมีอายุสั้นและแตกสลายได้ง่าย ทำให้ผู้มีนั้นป่วยมีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ส่วนภาพที่เหลือเป็นภาพซีเรียลและเจลลี่ วงกลมสีแดงนั่นเอง ถึงจะคล้ายเม็ดเลือดแดงอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่หรอกนะ
ฮึมลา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 เป็นเอเลี่ยนก็ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ยฮ่า <laughs> อามลาลาจะลาลาจะจาลาลาปะจะพอยเฮ้ยโหยพัดลมเล่นหนวดฉันแล้วอ่ะเฮ้ยเจ็บนะเนี่ยโห
เอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้
โอ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ย
หัวหน้าเป็นอะไรเหรอครับ เฮ้ย
โอ้ยเลือด นวดหัวหน้า เลือดออกเต็มเลย
เอ้ยรีบหาทางห้ามเลือดแล้วพวกเราเอ้ย
นี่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 ฉันเห็นในละครเขาเอาใบไม้มาบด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 แล้วก็โปะที่แผลแบบนี้
โอ้ยโอ้ยพอพอพอพวกแกนี่เดี๋ยวจะเศษใบไม้เข้าไปติดในแผลฉันแล้วเลือดไม่เห็นจะหยุดไหลเลย
งั้นต้องนี่เลย ฉันเคยเห็นในทีวีนะเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย
ว้าวเจ๋งมากเจ้าทึมเลือดหยุดไหลแล้ว เย้
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยแฮสบายใจได้ครับหัวหน้าเยี่ยมเลยเออเอออ้าวเออ
เอออะอะอะ
เออ เออ
เลือดหยุดไหลแต่แต่พวกแกรัดแน่นจนเลือดฉันนะมามามาไม่เดินแล้วดูสิเอ้ยหนวดฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ยรีบแกะออกด่วนเลยพวกแกโอ้ย
เอ้ย เออ เออ
นี่นี่นี่ข้าวมันไก่มีเลือดด้วย ตักออกมาเลย ส่วนนี้เย็นตาโฟมีเลือดเหมือนกัน ตักมาอีก ส่วนนี่ต้มเลือดหมู จะช้าทำไมล่ะ ตักเลือดมาเลย
หา แต่ละเมนูน่ากินขนาดนี้ ทำไมตักมาแต่เลือดล่ะ จะกินแต่เลือด เลือด เลือดเท่านั้นเหรอ
เปล่า ไม่ได้จะกิน แต่จะตักออกมาส่องดูนี่ไง อยากรู้ว่าในเลือดมีอะไรบ้าง
เออเออเอยทำแบบนี้ไม่มีทางรู้หรอก มานี่ เดี๋ยวจะเอาของอร่อยมาจำลองเซลล์ในเม็ดเลือดให้ดู
เริ่มจากฟรุตตี้ลูป ตักมาแล้วก็เข้าปากเย้ยไม่ใช่ เอามาผสมสีแดงให้เป็นฟรุตตี้ลูปแดงแดงแบบนี้ จากนั้นก็เตรียมนมกล้วยเทใส่ชามไปเลย แล้วก็ตักฟรุตตี้ลูปสีแดงใส่ลงไป คอนเฟลกอีกสักหน่อย แล้วก็เติมมาร์ชเมลโล่อีกสักนิดหนึ่ง ชแวบนี่คืออาหารเช้าจำลองส่วนประกอบของเลือด ว้าว น่าอร่อยนะเนี่ย
อ่าน่าอร่อยจริงด้วยครับ นมกล้วยที่เห็นอยู่เนี้ยแทนน้ำเลือดหรือพลาสมา ฟรุตตี้ลูปสีแดงแทนเม็ดเลือดแดง ส่วนคอนเฟลกก็แทนเกล็ดเลือด และมัชเมลโล่แทนเม็ดเลือดขาวครับ พอนำทุกอย่างมารวมกัน ก็จะได้ชุดจำลองส่วนประกอบของเซลล์เม็ดเลือดในเลือด แล้วยังเป็นอาหารเช้าสุดอร่อยอีกด้วยนะ
พพพภายในห้องนี้เคยมีคดีฆาตกรรมสุดสยองเกิดขึ้น แต่คนร้ายได้ทำความสะอาดร่องรอยไปหมดแล้ว เฮ้ย น่ากลัว ไม่ได้การละ ยอดนักสืบอย่างเราต้องช่วยคุณตำรวจพิสูจน์ให้ได้ว่าจุดไหนในห้องที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
เราต้องหาร่องรอยได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเรามีนี่ สารพิเศษ ฉีดไปทั่วห้องเลย นี่ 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 จากนั้นก็ปิดไฟ
อาฮานั่นไง เจอแล้วร่องรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วห้องเลย ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็ใช่ เฮ้ย น่ากลัว สยอง อยากรู้จังว่าสารพิเศษที่ใช้ฉีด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 จนเห็นร่องรอยเลือดเรืองแสง คืออะไรกันนะ
ว้าว สุดยอดไปเลย เหมือนหนังสืบสวนเลยนะครับ สารปริศนาที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นสารแบบเดียวกับที่นักนิติเวชใช้ในการสืบหาเบาะแสคนร้ายจากคราบเลือด เพราะเลือดเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษที่แม้ว่ามันจะถูกเช็ดล้างออกไปแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ได้เป็นปีเลยล่ะครับ และสารเคมีที่อยู่ในสเปรย์นั้นก็เป็นสารที่ถูกคิดค้นมาเฉพาะเพื่อตรวจหาคราบเลือดหรือคราบต่างๆในที่เกิดเหตุ ชื่อว่าลูมินอล ถ้าเราฉีดลูมินอลแล้วเจอคราบเลือด เจ้าสารเคมีเนี้ยจะทำปฏิกิริยากับฮีโมโกลบินในเลือด และปล่อยพลังงานออกมาเป็นแสงสีฟ้า ทำให้ตำรวจสามารถเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุได้นั่นเอง
มาทายกันหน่อย รู้ไหมว่าฉันคือใคร ฉันเป็นชาวออสเตรีย ฉันเป็นคุณหมอ ฉันเป็นผู้ค้นพบจำแนกหมู่เลือดเป็นหลายๆกลุ่มครั้งแรก ฉันก็คือนายแพทย์คาร์ลแลนสไตเนอร์ เป็นแพทย์ชาวออสเตรีย ผู้ค้นพบว่าเลือดของมนุษย์เรานั้นแตกต่างกัน สามารถแยกเป็นหมู่หมู่ได้ คือ A B และ O เป็นคนแรก การค้นพบครั้งนี้ก่อให้เกิดประโยชน์ทางการแพทย์อย่างมหาศาล และมนุษย์เรายังใช้ทฤษฎีของนายแพทย์คาร์ลในการจำแนกหมู่เลือดกันอยู่จนถึงในปัจจุบันเลยนะ
การกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับก็เป็นหนึ่งวิธีในการดูแลเลือดของเรานะครับน้องๆอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ปลาอาหารทะเลผักใบเขียวฟักทองแครอทมะเขือเทศรวมไปถึงพวกถั่วต่างๆครับทั้งแอลมอนด์ถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำนี่นะครับอุดมไปด้วยธาตุเหล็กแล้วก็สารอาหารที่บำรุงเลือดของเราทั้งสิ้นเลยละครับ และพี่ข้าวก็มีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับเลือดมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเลือดที่เราเห็นเป็นสีแดงเนี่ยส่วนมากจะพบในคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับอ๋อพี่ข้าวพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีเลือดสีอื่นด้วยใช่ไหมใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าสัตว์บางชนิดนะครับอย่างเช่นแมงมุมแมงดาทะเลหมึกหรือว่าสัตว์ที่มีข้อปล้องเนี่ยเลือดของพวกมันจะมีสีน้ำเงินครับที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าในเลือดเนี่ยมีโปรตีนที่ชื่อว่าฮีโมไซยานินที่มีทองแดงหรือว่า copper เป็นส่วนประกอบซึ่งเป็นสารสีน้ำเงินนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับยังมีสัตว์ตระกูลหนอนอย่างหนอนท่อนะครับที่มีเลือดสีเขียวเพราะว่ามีโปรตีนที่ชื่อว่าคลอโรคลูโอรีนหรือว่าหนอนถั่วที่มีเลือดสีม่วงด้วยครับแล้วก็ยังมีปลาน้ำแข็งจระเข้ที่เลือดของมันเนี่ยไม่มีสีเพราะว่ามันถูกวิวัฒนาการมาไม่ให้ใช้เม็ดเลือดในการขนส่งออกซิเจนแต่ใช้ของเหลวอื่นในเลือดเป็นตัวขนส่งแทนนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวเกี่ยวกับเลือดที่พี่ข้าวนำมาฝากน้องๆนะครับ และถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับมีเรื่องราวที่สงสัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วแล้วก็อย่ารอช้าครับรีบส่งคลิปคำถามมาให้พี่ข้าวทาง Facebook Fanpage คิดวิทย์รับรองว่าพี่ข้าวเนี่ยจะรีบไปหาคำตอบ แล้วก็มาเล่าเป็นเรื่องสนุกๆให้น้องๆฟังอย่างแน่นอน
ซ้ายอีกนิดจ้าหนอนซ้ายอีกนิดนึง
หัวหน้าครับขยับไปทางขวาหน่อยครับตรงนั้นน่ะมีมะม่วงลูกใหญ่มากเลย
ไอ้เร็วหน่อยสิครับหัวหน้าน้ำปลาหวานจะแห้งหมดแล้วนะครับ
ลุ้นลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น
บนจังเลยก็เก็บอยู่นี่ไงทำไมพวกแกเนี่ยไม่ขึ้นมาแกะ
โอ้ย้
โอ ยโอ้โหหัวปูดเปล่าเนี่ย
เอ้ย
อ๋อเป็นยังไงมั่ง
โอ้ยเจ็บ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 จับอ่ะเฮ้ยนอนทำไมเลือดแกเป็นสีเขียวอย่างนั้นทำไมไม่ใช่สีแดงหรือว่าแกเป็นซอมบี้วาย
น่ากลัวอะไรเล่าเลือดนายก็ไม่ได้มีสีแดงเหมือนกันนั่นแหละ
เอ้ยเออจริงด้วยฉันเป็นหมึก เลือดเลยมีสีน้ำเงินนี่นะ <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้แต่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 ฉันมีแผลนี่นะปะโทเลือดออกหมดตัวนะช่วยด้วยโอ้โหฉันกลัวเลือดโอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วย